เรามาดูต้นข้าวเพิ่มเติมนะครับ จะโฟกัสให้ดูนะครับว่า ลักษณะการสังเกตของตัวหนอนใบขาวหรือหนอนม้วนใบในนาข้าวนะครับ ว่าจะสังเกตแบบไหนเพิ่มเติมนะครับอย่างก็ดูทางนี้นะครับ นี่ครับลูกค้าเกษตรกรทุกท่านดูอย่างนี้ครับ ถ้าดูไม่เป็นนะครับ ทางร้านแนะนำให้ดูง่ายๆหรือสังเกตง่ายคือการกัดแหว่งของหนอนใบขาวกับใบข้าวนะครับ แล้วในส่วนของใบข้าวนั้นน่ะจะห่อเข้านะครับ หรือว่าม้วนเข้าเป็นลักษณะม้วนเข้าหากันแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการทำลายของหนอนใบขาวนะครับ ซึ่งจะแนะนำยาเฉพาะทางทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันของทางร้านนะครับ ก็จะมีในส่วนของ อีมา เหยี่ยวสูตรพิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรเย็นนะครับ จะฆ่าตัวแก่ตัวแม่มันนะครับผม ส่วนตัวที่ 2 ที่ควรต้องใช้เลย คือสารลูเฟนูรอนนะครับ หรือตัวเฮอร์นูรอนนะครับ ใช้สำหรับในการคุมไข่แล้วยับยั้งการลอกคราบของตัวแมลงนะครับ ตัวที่3ในส่วนของตัวยาน็อกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยาน็อกเย็นนะครับ สามารถน็อกแมงกะบี้ได้ ชุดนี้ครับสามารถกดสั่งซื้อผ่านตะกร้าได้เลยครับจำนวน 1 ชุดต่อพื้นที่ 10 ไร่นะครับ หรือน้ำ200 ลิตร 2-3 ถังนะครับ ลูกค้ายังไงก็มีโปรพิเศษนะครับ 10 เดือน 10 11 เดือน 11 แล้วก็ 12 เดือน 12 นะครับสำหรับโปรชุดนี้นะครับสำหรับชุดหนอนใบขาวป.เกษตรนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ